รุ่นยอดนิยมนะ Juki ddl-8100e ไม่ว่าจะลูกค้าจะสั่งไปใช้งานเองนะครับส่วนตัวนะไปเปิดร้านนะครับหรือเอาไปเปิดเป็นร้านซ่อมผ้า หรือตัดเย็บเสื้อผ้าหน้าร้านนะครับ Juki พวกนี้เราจะได้เรื่องอะไรนะเรื่องความทนทานฝีเข็มนะครับใช้งานกันยาวๆนะมีปุ่มปักเข็มยกเข็มให้นะครับนะ ไฟส่องสว่างนะเปิดปิดได้นะครับกำหนดตำแหน่งเข็มได้นะเข็มปักเข็มยกนะครับตัวหนึ่งนะที่หลายๆท่านนะที่ต้องการแบบอยากประหยัดลงมาหน่อยตัวนี้ 13,000นะครับ 13,000 นะ ประหยัดกว่ามอเตอร์ไดเรกที่แบบต่อตรงหัวจักรนั้น 1,000 บาท แต่ว่าเราก็จะได้เพียงแค่เป็นมอเตอร์ประหยัดไฟปรับช้าปรับเร็วได้แค่นั้นเองนะครับที่เหลือก็จะเป็นแบบระบบ standard ระบบแบบเก่าเลยนะครับก็คือตัวนี้ ยังใช้ระบบสายพานในการขับเคลื่อนอยู่นะครับ แต่ก็เป็นเสียงเงียบประหยัดไฟเหมือนกันนะปรับช้าปรับเร็วได้เหมือนกันนะครับ นะ ก็ใช้งานง่ายๆนะครับถ้าพี่ๆท่านไหนนะต้องการความทนทานต้องการเรื่องฝีเข็มนะ นะครับ แล้วก็แบบไม่ต้องมีระบบอะไรเยอะแยะมากมายตัวนี้ไปเลย Juki ddl-8100e ใส่มอเตอร์เซอร์โวแบบนี้ ก็ได้หรือจะเอาเป็น ตัวนี้ก็ได้นะครับทั้งคู่ได้แล้วแต่เราชอบแล้วแต่เราถนัดนะครับหรือจะเอาเป็นตัว auto รุ่นเริ่มต้นของ Juki ก็ได้นะ 7000A ตัวนี้ก็เตรียมจะส่งลูกค้าเหมือนกันรุ่นเริ่มต้น save cost ฟังก์ชันดีๆกับประหยัดลงมาหน่อยแต่ถ้าเจ็บแต่จบนะ 7000A นะตัดได้ย้ำหัวย้ำท้ายอัตโนมัติใช้งานง่ายๆยาวๆ Juki สบายใจเรื่องความทนทานและฝีเข็มขอบคุณครับ